คือ ตอนนี้ตลาดทุนเนี่ยเขาก็ เอา scenario ของการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะครับอย่างแรกคือการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นแน่ไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่เชื่อผมเกิดขึ้นแน่นอนนะครับคงไม่ได้มีแบบสูญญากาศอะไรอย่างที่เรากลัวนะครับ ก็ จัดตั้งรัฐบาลเพียงแต่ว่ามันจะมีหวยที่จะออกได้เนี่ยอยู่สามหน้านะครับหน้าแรกก็คือเป็นก้าวไกลเป็นแกนนำเพื่อไทยเป็นพรรคร่วมหน้าที่สองเป็นเพื่อไทยเป็นแกนนำก้าวไกลเป็นพรรคร่วมหน้าที่สามเป็นเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วก็พรรคอื่นๆเป็นพรรคร่วมนะครับตามกฎกติกามารยาทแล้วผู้ชนะการเลือกตั้งก็ควรต้องได้เป็นแกนนำฉะนั้นแล้วก้าวไกลเป็นแกนนำเพื่อไทยเป็นพรรคร่วมจึงมีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุดอ่าอันนี้เข้าใจก่อนนะนะครับแต่ว่า ความน่าจะเป็นในการลองลองลงมาก็ตามช้อยที่เมื่อกี้ผมได้พูดไปก็คือ เพื่อไทยเป็นแกนนำก้าวไกลเป็นพรรคร่วมเป็นอันดับสองอันดับสามเป็นเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วก็ตามมาด้วยพรรคอื่นๆซึ่งพรรคอื่นในที่นี้ก็คงเป็นพรรคอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ก้าวไกล โอเคไหมฮะอันนี้คือแบบที่สามนะฮะ ทีนี้เนี่ย ถ้าถามว่าตลาดทุนจะตอบรับกับอะไรที่ดีที่สุดเขาก็จะตอบรับนะ อะไรที่มีโอกาสมากที่สุดเขาตอบรับน้อยที่สุด อย่างเช่นถ้าเกิดก้าวไกลเป็นแกนนำเพื่อไทยเป็นพรรคร่วมเนี่ยอันนี้ตลาดทุน จะไม่ชอบที่สุดนะฮะ และตลาดทุนชอบอะไรที่สุดจะไปชอบช้อยสามที่สุดก็คือเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วก็ตามมาด้วยพรรคอื่นๆที่ไม่ใช่ก้าวไกลเพราะอะไรเพราะว่ามันคือความคุ้นเคยมันเป็นภาพของรัฐบาลที่ตลาดทุนมีความคุ้นเคย นะครับกลุ่มทุนใหญ่เขาไม่เขาไม่เขาไม่อะไรอยู่แล้วเขาก็รู้จักเพื่อไทยเขาก็รู้จักพรรคอื่นๆอยู่กันมานานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะกลุ่มกลุ่มทุนใหญ่ในตลาดหุ้นในบรรดาบริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็ ไม่ได้กลัวเรื่องการเปลี่ยนแปลงมากนักถ้าเป็นเพื่อไทยแล้วก็เป็นพรรคอื่นๆร่วมกันเป็นรัฐบาลนะคุ้นเคยกับอะไรแบบนี้นะครับและที่สำคัญคือถ้าเป็นช้อยสามอ่ะ รัฐบาลอ่ะดูเหมือนว่าจะอยู่นานด้วยมีเสถียรภาพแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเป็นเพื่อไทยแล้วก็ตามมาด้วยพรรคร่วมใช่ไหมแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อไทยแล้วก็ตามด้วยพรรคอื่นที่ไม่ใช่ก้าวไกลอ่ะก็พรรคอื่นอ่ะมันก็จะไม่กล้าไม่กล้าหือไม่กล้าอือมากนัก เพราะว่าคะแนนเสียงอ่ะน้อยใช่ไหมครับมันก็ต้องพยายามเกาะรวมตัวกันเพื่อให้ประคอง ตัวรัฐบาลนี้ไปให้ครบอายุเพราะว่าเขาจะกลัวการเลือกตั้งมากเพราะว่าถ้าเลือกตั้งขึ้นมาทีเนี่ยก็อาจจะบรรลัยกันได้นะฮะเขาก็อยากจะอยู่กันสี่ปีให้ได้ฉะนั้นแล้วช้อยสามอ่ะมันมันก็จะมีเสถียรภาพด้วยตัวมันเอง นะคือคือต้องอยู่กันให้ได้ถ้าจะจับมือร่วมกันนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับนะ ทีนี้กลับมาว่านะครับตลาดทุนก็จะตอบรับกับอันที่สามมากที่สุดถูกป่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นแนวโน้มเป็นอันที่หนึ่งตลาดทุนก็จะกลัวกลัวหลายเรื่องมากก็อย่างที่เราเห็นเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะให้ฟังว่ากลัวอะไรบ้างนะครับเอาเรื่องประธานสภาให้จบก่อนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยการที่มีการไฟติ้งเรื่องประธานสภาระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยมันก็สะท้อนได้อย่างหนึ่งว่า มันเป็นเรื่องของการที่ ใหญ่ใหญ่แบบไม่สุดอ่ะก้าวไกลชนะการเลือกตั้งก็จริงแต่ว่าไม่ได้ชนะขาดอ่าเพื่อไทยเองก็แพ้การเลือกตั้งแบบเซอร์ไพรส์แต่ก็ยังมี เป็นตัวแปรสำคัญก็คือจำนวนสสมันก็ยังมีอยู่เยอะอยู่นะครับ นะครับ อำนาจต่อรองมันก็เลยมีเยอะการขบเกี่ยวกันก็เลยมีนะครับมันกำลังสะท้อนว่าถ้าเกิดคู่นี้มีการจัดตั้งรัฐบาลกันไปอ่ะผมว่าในอนาคตก็เหนื่อยอยู่ดี ในการทำงานร่วมกันเพราะมันต่างคนก็ต่างใหญ่ แรกๆก็นึกว่าเขาจะประสานงานกันได้ดีแต่ดูเหมือนจะเป็นการประสานงานกันเพราะว่าแม้กระทั่งเรื่องของประธานสภายังยังอย่างนี้เลยอ่ะเลื่อนเลื่อนแถลงแล้วเลื่อนแถลงอีกก็แปลว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้วคุยไม่รู้เรื่องอีกถูกป่ะ นะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือฝั่งก้าวไกลเองเขาก็มีแนวทางของเขาเขาก็ไม่มายไม่วอรี่เขาก็ไม่ได้อดอ่อนผ่อนตามต้องให้เพื่อไทย เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากจะเป็นรัฐบาลแบบจ๋าถ้าเกิดคนที่อยากจะเป็นรัฐบาลจ๋ายังไงก็ต้องยอมแล้วยกตัวอย่างเช่นรัฐบาลก่อน ใช่ไหมครับก็ให้พรรคอื่นที่ไม่ใช่พรรคตัวเองเป็นรัฐบาลได้เช่นให้พรรคประชาธิปัตย์ก็เลื่อยเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนจัดสรรผลประโยชน์กัน นะครับ แต่ตอนนี้อ่ะมันมีการ fighting กันก็คือต่างคนก็ต่างมีจุดยืนของตัวเองไปนะครับ กรณีนั้นก็ตามทีนะครับพอผลออกมาเป็นคุณวันนอร์นะฮะเป็นการพบกัน หาทางออกที่ดีที่สุดละคุณวันนอร์นี่เสนอโดยพรรคเพื่อไทยด้วยนะพรรคเพื่อไทยก็คิดว่าเฮ้ยเอาเป็นคุณวันนอร์ ให้ผมเดาเนี่ยที่เสนอเป็นคุณวันนอร์ก็เพราะว่าคุณสุชาติอ่ะเขาปฏิเสธ พอคุณสุชาติปฏิเสธเสร็จปุ๊บเพื่อไทยก็เหวอดิ เห็นปะก็ไปไม่ถูกกูไม่รู้จะหาใครอ่ะงั้นก็เป็นคุณวันนอร์กันเพราะว่าคุณวันนอร์เคยมี ดี เอ็น เอ ของความเป็นไทยรักไทย คือคุณวันนอร์น่าจะเคยอยู่ความพรรคความหวังใหม่อ่ะแล้วความหวังใหม่ก็เคยมารวมตัวกับไทยรักไทย มาก่อนอะไรเงี้ยนะครับแล้วคุณวันนอร์เคยเป็นประธานสภาด้วยก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีใช่ไหมครับฉะนั้นพอเป็นคุณวันนอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลย ยังไม่สามารถการันตีได้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าเนี่ย จะเป็น choice หนึ่ง choice สองหรือ choice สามอาจจะเป็นก้าวไกลได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือจะเป็นพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำหรือจะเป็นพรรคเพื่อไทยและเป็นพรรคอื่นๆยังไม่มีความแน่นอนนะครับ คือถ้าเป็นตัวประธานสภาเป็นคุณปฏิพัฒน์ นะครับเป็นมาจากพรรคก้าวไกลมันก็ชัวร์อยู่แล้วว่าตัวนายกก็ต้องเป็นจากก้าวไกลให้ได้นะครับ ถ้าเป็นประธานสภาที่มาจากพรรคเพื่อไทยอันนี้ก็เปิดโอกาสที่ตัวนายกจะมาจากเพื่อไทยหรือมาจากพรรคอะไรก็แล้วแต่ เคลียร์ไหมครับ พอพอเป็นวันนอคุณวันนอก็เลยยังไม่แน่นอนยังต้องรอลุ้นต่อไป ผมก็เลยจะบอกว่ามันก็เลยยังไม่รู้ว่าจะหวยจะออกที่หนึ่ง สองหรือสามใช่ป่ะตลาดหุ้นไทยอ่ะวันนี้มันก็อาจจะตอบรับในเรื่องของคุณวันนอดีนิดนึง นะครับแต่จะไปตอบรับจริงๆจังๆแบบไหนอ่ะมันต้องไปรอเลือกนายกแล้วแหละ ว่าจะเป็นในทิศทางไหนนะครับ ถ้าเป็นพรรคก้าวไกลมาหุ้นไทยก็จะไปทางนึงถ้าเป็นเพื่อไทยมาหุ้นไทยก็ไปอีกทางนึงหรือจะเป็นอื่นๆมาก็ไปอีกทางนึงนะครับ ก็สรุปแล้วตลาดมันก็คงไม่ได้ลงหรอกครับหุ้นไทยอ่ะมันก็คงทรงตัวได้แหละแต่มันก็คงไม่ได้ขึ้นเยอะแล้วก็เราก็ต้องระวังด้วยว่า สองวันที่ผ่านมา สองสาม วันก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการ cover short มันเป็นเรื่องการที่ฝรั่งมัน short มาเยอะมันก็เลยมีการ cover short กลับ นะครับแล้วจะเริ่มได้เห็นแล้วว่าเมื่อวานก็เริ่มแผ่วๆใช่ป่ะวันสองวันนี้มันก็จะเป็นอารมณ์แบบอารมณ์แผ่วๆอ่ะ เอออารมณ์ยังต้องลุ้นตัวนายกรัฐมนตรีเพราะความไม่แน่นอนมันยังเยอะอยู่มากๆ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 นะครับ นะครับ คุณตะวันบอกว่าคุณปิงช่วยสอนเรื่องน้ำใจนักกีฬาแพ้เป็นแพ้หน่อยครับนะครับก็ เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่จิตสำนึกอะเนาะ ไม่รู้ไม่รู้ เออเอาเถอะเป็นเรื่องของอำนาจคุณเออ อำนาจมันเป็นเรื่องของอำนาจอะ งานในสภาเองเนี่ยงานหลักๆเลยก็คือเป็นเหมือนคนที่ ชี้ชี้ชี้นำในเรื่องการที่จะนำวาระต่างๆเข้าที่ประชุมเป็นคนที่จะบอกได้ว่าเรื่องนี้เรื่องนี้สำคัญเรื่องนี้ไม่สำคัญเรื่องไหนไม่สำคัญก็ไม่ต้องเอาเข้าประชุมเรื่องนี้สำคัญให้เอาเข้าอย่างเงี้ย นะครับฉะนั้นแล้วก็เป็นคนที่มีบทบาทสูงมากในการที่จะดำเนินเกมในเรื่องของการแก้กฎหมายต่างๆการที่เป็นคุณวันนอร์ผมว่าก็ก็ถือว่าสวยมีประสบการณ์การเป็น เป็นประธานสภามาก่อนนะครับก็น่าจะไปในทิศทางที่ สังคมโดยภาพรวมเนี่ย ไม่หนักใจละกันนะเรียกว่าไม่หนักใจนะฮะไม่ได้ไปแตะต้องกฎหมายอะไรที่มันอ่อนไหว นะครับอ่าเหมือนอย่างที่ก้าวไกลเขาอยากจะแก้นะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับ ฉะนั้นตลาดก็ไม่จำเป็นต้องตอบรับในทางลบ แต่ยังไม่ถึงขั้นจะตอบรับในทางที่ดีก็ต้องไปรออะไรครับก็ต้องไปรอตัวการเลือกตัวนายกรัฐมนตรีนะครับ ทีนี้กลับมาว่าแล้วกลุ่มหุ้นวันนี้เราจะเอาอะไรดีผมอยากเล่นกลุ่มพลังงานผมอยากได้ปตทผมอยากได้ปตทสผผมคิดว่าราคาน้ำมันอ่ะตอนนี้น่าสน <coughs> นะครับน่าเล่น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 นะครับแล้วก็พวกนี้ก็มีการจ่ายปันผลระหว่างกาลที่ดีด้วยนะครับ ลองลงมาเนี่ยในเมื่อในเมื่อภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกดีนะครับดูเหมือนเศรษฐกิจโลกมันมันตัวเลขมันอาจจะดูเหมือนแย่แต่ความมั่นใจมันสูงเนี่ยผมก็อยากจะไปเล่นกับพวกกลุ่มส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ชอบอะไรก็ชอบ เค ซี อี ราคาก็ดูต่ำดีนะฮะก็เก็บได้นะครับ ถัดมานะตัวอื่นๆแล้วอะไรที่ยังยังยังเล่นได้บ้างนะครับถ้าเกิดเราอยากจะหา Growth Stock สักตัวหนึ่งตอนนี้ก็ก็คงเป็นโมชิ นะครับโมชิก็ดูเหมือนทรงดีเล่นได้นะครับ แล้วก็กลุ่มแบงค์นะครับ Earning Preview ออกมาแล้วก็งามนะฮะ ก็ยังชอบ บี บี แอล อยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องของแบงค์นะครับ ก็ต้องแฟร์ๆนะ คือผมก็ ผมคิดว่าไอ้เรื่องการที่มีไอเดียเรื่องของการที่จะ มีแบงค์เพิ่มขึ้นมาเยอะๆนะครับมีแบงค์เพิ่มขึ้นมาเยอะๆแล้วดอกเบี้ยจะถูกกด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 ลงมาเนี่ย ผมว่าเราต้องแฟร์ๆกับคุณสิริกัญญาก็คือ ไปไปฟังคลิปที่เขาพูดอะแบบเต็มๆไม่ใช่ไปเอาคลิปใน TikTok ที่มันตัดท่อนหลายๆท่อนมารวมๆกันอะ การที่ไปเอาคลิปต่างๆที่มันตัดท่อนในรวมๆกันเนี่ยอันตรายมากในการที่เราจะไป ไป เอ่อ จัส ไปจัสใครสักคนหนึ่งไปพิพากษาหรือไปตัดสินใครสักคนหนึ่งอะครับเพราะว่า เขาอาจจะไปตัดท่อนเอาแค่บางประโยคที่มันเป็นคำแบบคำ คำที่มันมีปัญหาเอามาต่อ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 กันไงซึ่งเนื้อหาใจความใหญ่อะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเคลียร์ไหมครับ ฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งไปรีบร้อนไปบอกว่าคุณสิริกัญญาไม่ work ด้วยเรื่องนี้นะผมไม่เห็นด้วยผมว่าต้องไปฟังเขา ให้รอบคอบดีๆซึ่งเท่าที่เท่าที่ไปฟังฟังมาแล้วบ้างเนี่ยยังไม่ได้ฟังเต็มๆนะยังไม่ได้ฟังเต็มๆ เท่าที่ไปฟังมาแล้วบ้างเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าจะต้องเปิดเสรีให้ธนาคารเนี่ยมันมีกันเยอะแยะโอเคเขาอาจจะชี้ว่าธนาคารในในประเทศไทยมันมีน้อย มันควรจะต้องมีมากกว่านี้นะครับ แล้วเขาก็บอกแล้วเขาก็บอกว่าข้อดี เขาก็บอกว่าข้อดีของการมีธนาคารเยอะมันก็มีการแข่งขันที่เยอะขึ้นนะครับการที่จะปล่อยสินเชื่อไปไปยังบรรดาคนที่จะเข้าถึงสินเชื่อมันก็จะได้มากขึ้น นะครับและเรื่องของดอกเบี้ยอาจจะเป็นผลพลอยได้ผมว่าเขาไม่ได้สื่อสารว่าถ้าอยากจะให้ดอกเบี้ยลดต้องมีธนาคารเยอะคุณงงป่ะ มันมันไม่ได้เป็นท่านี้แล้วมานี้แล้วมันสลับมันไม่ใช่เป็นถ้า P แล้ว Q มันจะอะไรครับเอ่อสมมูลกับถ้า Q แล้ว P อ่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ผมว่าเขาพยายามสื่อสารว่าเออแบงค์มันมีน้อยถ้ามันมีแบงค์เยอะขึ้นอ่ะมันก็จะมีผลพลอยได้อะไรได้บ้าง นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ